สวัสดีครับทุกคน แอดมินอยู่ที่สโมสร IBK นะครับลีกเกาหลีใต้ ซึ่งวันนี้เนี่ยสโมสร IBK นะครับเจอกับ Pink Spider อันดับหนึ่งของตารางลีกเกาหลีใต้นะครับผมพรพรรณสโมสร IBK ก็เล่นกับ Pink Spider โอ้โห สู้กันยื้อกันถึง 5 เซตเลยทีเดียวนะครับผม ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยสโมสร IBK คือตึงเป๊ะนะครับ แม้กระทั่งทีมหัวตารางอย่าง Pink Spider ก็โอ้โห ไม่ได้จบที่ 3-0 เซตนะ อย่างน้อยก็ยื้อกันถึง 5 เซตเลยทีเดียว พรพรรณเองก็เฉิดฉายนะครับทำผลงานที่ดีเด่น ดีเลิศเลยทีเดียวในลีกเกาหลีใต้นะครับ หลายๆ จังหวะก็อึ้งทึ่งไปทั้งสนามเลยทีเดียว เช่นจังหวะนี้นะครับ เป็นจังหวะที่พรพรรณเนี่ยเล่นจังหวะ 2 กวักบอลไปข้างหลัง เนียนกริบนะครับผม ลงแบบโล่งๆ ไม่มีใครจับได้เลย ไปดูแต้มนี้กันครับ
자, 양팀 세터들이 다 전위에 포진돼 있기 때문에
Day breaks and I'm burned by the morning light.
이 수비수들이 다 준비를 해줘야 돼요.
I make the same mistake more than twice.
그러니까 여차하면 그냥 내가 오히려 득점을 하는 게 더 낫.
Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the fact.
อย่างไรก็ตามนะครับพรพรรณยังมีสกอร์ในเรื่องของการบล็อกด้วยนะครับ แล้วก็การเซตที่โดดเด่นอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของการเสิร์ฟก็กำลังปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรับยากมากยิ่งขึ้นตามที่โค้ชอยากได้นะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ ติดตามผลงานของพรพรรณเกิดปราชญ์ได้นะครับ ผมแอดมินก็แนะนำแล้วกดเข้าไปดูได้นะครับ เป็นจังหวะที่พรพรรณทำคะแนนสวยๆนำมาฝากกัน ติดตามผลงานของพรพรรณแล้วก็โมเมธนชาสุขสด รวมไปถึงวิภาวี ศรีทองด้วยในลีกเกาหลีใต้นะครับแอดมินก็จะอัปเดตข่าวสารให้ได้รับชมกันเรื่อยๆครับ